เข้าบ้านไม้ก็ยังไม่อาบน้ำทีนะคะ จะมาเก็บผักกวางตุ้งเอาไปนึ่งใส่ปลา มาดูพริกที่ทดลองปลูกในกล่องโฟมนะคะ กำลังงามเลย เนี่ย กำลังงามเดี๋ยวจะเด็ดยอดนะคะ เด็ดยอดเพื่อให้เขา แตกยอดออกมาแบบ เป็นพุ่ม เด็ดออกทดลองแค่สามต้นเองแล้วก็เดี๋ยวก็ค่อย ค่อยลงอีกนะคะ น้ำรู้สึกว่าจะ น้ำ รากขาว โอเค ได้ได้ได้อยู่ เป็นการทดลองปลูกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นผักสลัดนะ ผักสลัด วันนี้จะมาเก็บผักกวางตุ้งด้วย หยิบไม่ทัน อันนี้จะเป็นอ่า กวางตุ้งอะไรนะ กวางตุ้ง ฮ่องเต้ เอาอุ้ย <laughs> นี่จะเป็นกวางตุ้งไทยนะคะ กวางตุ้งดอก สูงแล้ว จะเก็บเอาใบเขา เดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่งใส่ปลา ทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนค่อยเก็บ อันนี้คือเก็บไว้ได้นะคะ โอ้ เก็บไว้ปลูกรอบต่อไป เพราะว่ายังใช้ได้อยู่ เด็ดเอาแต่ใบของเขา โอ้ยอดอ่อนๆเลย ประหยัดค่าใช้จ่ายได้หลายตังค์อยู่นะแบบนี้ ถ้วยนี่ก็เก็บไว้ใช้อีกรอบ เดี๋ยวจะเก็บตรงนี้ออกก่อน เดี๋ยวจะเอาพริกมาลงอีกนะคะ เพราะว่ามี มีเบี้ยต้นพริกอยู่ พอเราเห็นแล้วว่าปลูกแล้วได้ผลเราก็จะทำเพิ่ม ส่วนกวางตุ้งก็ค่อยเอาไปลง เอ่อ อีกที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้จะ ลงพริก พืชปลูกก็เราก็ประหยัดไปใช้รอบต่อไป ปลูกผักกวางตุ้งในกล่องโฟม ดีนะคะ ผักกรอบ ดูแลง่าย เดี๋ยววันหลังค่อยลงผักคะน้าด้วยดีกว่า คะน้ากวางตุ้ง ผักบุ้ง อะไรพวกพืชผักสวนครัว จริงก็หิวข้าวแล้วแหละ แต่ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ต้มไข่ไว้อยู่ โอเค เอาแค่กล่องเดียวก่อนนะคะ ส่วนกล่องนี้เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยเก็บทีหลัง ไม่งามนะ ไม่งามต้นต้นเขา แต่ใบงามแหละ แต่ว่าต้นเขาสูงแล้ว เดี๋ยวจะไปนึ่งกินกับปลา เดี๋ยวนี้จะนึ่งปลานะคะ ก็เหลืออีกกี่ต้นนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าต้น เดี๋ยวเอาไว้กินมื้อต่อไป ส่วนตรงนี้จะเคลียร์ให้ว่าง แล้วก็จะเอาเบี้ยของต้นพริกมาลง มาดูว่าจะลงกล่องละกี่ต้นดี หนึ่ง สอง สองต้นหรือสามต้น เราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราเห็นแล้วว่าเราทดลองปลูกนี้ได้ผลดี เนี่ยได้ผลดี ทีนี้มาลองดูอีกทีว่าเขาจะ ออกเม็ดให้เราเยอะแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวค่อยเติมน้ำแล้วก็เติมปุ๋ยให้เขาอีกทีหนึ่งเพราะว่าน้ำลดลงเยอะเลย คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ สวัสดีจ้า